การที่จะแบบว่ามี fan meet ในครั้งนี้นะครับ คือมีหลายฝ่ายมากที่แบบว่าช่วยเราทำให้มันมีงานนี้ครับใช่เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอบคุณทางแบบว่าผู้สนับสนุนทุกคนนะครับ
ครับ
แล้วก็เอ่ออยากจะขอบคุณทางทีมงานทุกคนไม่ว่าจะเป็นทีมเอ่อทีมเพลงทีมแดนเซอร์พี่แดนเซอร์ทุกคนโอ้โหวันเมื่อวันเมื่อวานเราซ้อมกันแบบ เพราะว่ามันลื่นนิดนึงใช่ไหมเราแบบทุกคนก็แบบลื่นกันบ่อยมากเลยแบบว่าขอบคุณพี่ๆมากแล้วพี่ๆก็แบบว่าดูแลตลอด พาขึ้น stage พา blocking อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆครับ ทุกคนให้แดนเซอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่แดนเซอร์มากๆนะครับขอบคุณอาจารย์ด้วย ใช่ แล้วก็ขอบคุณทีมคอนเสิร์ตทีมเพลง ทีม production ทีม director นะครับผมทุกคนที่แบบว่าคอยช่วยเราคอยอยู่หลังเวทีคอยถือไมค์ถือน้ำอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบว่า support เรามากๆเลยครับใช่แล้วก็ขอบคุณทีม stylist ทีม management ทีมเอ่อ makeup นะครับผมที่เข้าไปอยู่ในห้องนั้นนะครับ ทุกคนตอนนี้ทุกคนดู วี ซี อาร์ เราก็คือแบบ แล้วเขาก็แบบ อะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนแบบสุดยอดมากครับ
รวดเร็วมาก
หลังเวทีขอเสียงปรบมือให้หลังเวทีด้วยนะครับ ใช่แล้วก็ขอบคุณเอ่อขอบคุณขอบคุณเอ่อพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับผมแล้วก็เอ่อครอบครัวด้วยนะครับ ที่มาวันนี้คุณแม่อยู่ไหมครับ คุณแม่อยู่ตรงไหนนะขอโทษนะครับ คุณแม่ครับ มีใครรู้ไหมว่าแม่ผมอยู่ที่ไหน
คุณแม่ นั่นไงครับด้านขวาครับ ขวา
แป๊บหนึ่งนะ วันนี้แบบว่ามีเพื่อนแล้วก็มีแบบครอบครัวมาด้วยนะครับ เราเราไปหาคุณแม่แป๊บหนึ่งนะครับ
โอ้โห
เฮ้ย
น่ารักมากอ่ะ
Hi ขอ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 กล้องให้คุณแม่โรสหน่อยครับ
คุณแม่สวัสดีนะครับ
คุณแม่โรสครับ พี่ตากล้องครับอุ้ยมันจะยาวไปปะเดี๋ยวนะ
แม่สวัสดีครับ
มีกล้องตรงนี้ไหมอยู่ตรงนั้นนะครับแม่ผมครับ แม่ผมใส่ชุด bling bling อยู่ตรงนั้นนะครับ
เอออ๋อนี่นี่นี่
ใส่ชุด bling bling โอ้โหวันนี้แบบ shining มากๆเลยครับผม
อ่า
อ๋อผมต้องยืนนิ่งๆใช่ไหม
ไม่ใช่ เออเขากำลัง follow อยู่
อ๋ออ๋ออ๋อคุณแม่คุณแม่ยืนขึ้นได้ไหมครับ นี่ครับขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับ วันนี้มีครอบครัวมาด้วย คุณแม่ก็คอย support ตลอดแม่ไม่ได้นอนเลยครับไอ้สามสี่ห้าวันที่ที่ที่ผมได้มาที่ไทยครับ ดูแลตลอดเลยใช่
คุณแม่ครับ คุณแม่เลี้ยงลูกมาดีมากเลยครับ น้องน่ารักมาก ไม่แปลกที่ทุกคนจะรักน้องเลยครับ จริงๆครับอ๋อสุดยอดครับแม่ครับ
ใช่ ใช่ครับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณครอบครัวขอบคุณเพื่อนๆมีเพื่อนๆตั้งแต่แบบว่าแบบเออมัธยมต้นอะไรอย่างเงี้ยมัธยมปลาย
โอ้ ฮะ
มามาหาด้วยครับพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เออขอบคุณพี่โอมด้วยนะครับพี่โอมคุณโอมนะครับผมที่
อ่าพี่โอม
คอย support ตลอดนะคุณสมฤกษ์ร่วมบุญ
เออผมผมต้องถาม
ขอบพระคุณอย่างยิ่ง ที่คุณได้ช่วยในวันนี้
เออ คุณสมฤกษ์ครับ คุณสมฤกษ์
คุณสมฤกษ์ร่วมบุญเชิญยืนด้วยนะครับว้าวเฮ้ยเขาใส่คาร์ดิแกนด้วยนะ
ภายในปีนี้แพทริก เออ
เออ เฮ้ย เราชอบคาร์ดิแกนตัวนี้
อ่ะ คุณสมฤกษ์ครับ คุณพูดต่อหน้าเจ้าปลาดาวแพทริกปีนี้จะได้กลับมาเมืองไทยอีกไหมครับ
ทุกคนได้กลับไม่ได้กลับบ้านอยู่ในมือเขาเหรอ ได้ครับ
อะไรครับ อยากให้มาหรือเปล่า
ทุกคนอยากให้กลับมาไหมครับ พี่โอมได้ยินแล้วใช่ไหมว่าเขาอุ้ยอุ้ยเขาให้โอเคแล้วนะโอ้โห
คุณไปท้าทายเจ้าปลาดาว ถ้าปีนี้แพทริกไม่กลับมาระวังนะ
เฮ้ยใช่ต้องขอบคุณพี่โอมด้วยครับเพราะว่าพี่โอมเนี่ยเอ่อช่วยตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบว่าอยู่ที่จีนแล้วก็เอ่อเราจะเตรียมงานนี้เนี่ยคือแบบว่ามีรายละเอียดเยอะมากคือมันเพราะว่าเตรียมงานแบบนี้ไม่ใช่แบบว่าแบบเรื่องเรื่องง่ายอะไรเลยนะครับคือแบบว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเขาก็แบบมาแต่ละวันก็แบบแพทส่งการบ้านให้พี่ยังเออได้ได้เดี๋ยวพี่ไปประชุมละ <laughs> แล้วก็ไปละคือแบบเขาเขาเขายุ่งมากแล้วเขาก็แบบว่าเตรียมงานตลอดเพราะฉะนั้นขอบคุณ
เออเออ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เพราะว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคุณ
เอ้ยจริงหรือเปล่าครับคุณโอมคุณสมฤกษ์ร่วมบุญขอเสียงหน่อยครับโอ้โอเค
มันเป็นมันเป็นแฟนมีตที่อบอุ่นมาก
เออ เป็นเป็นแฟนมิตรคุณสมฤกษ์ร่วมบุญ
ผมผมบอกได้เลยว่ามันเป็นแฟนมีตที่อบอุ่นมาก แล้วผมไม่เคยเจอศิลปินคนไหน ใช้คำว่าในโลกเลย ผมก็ทำงานศิลปินระดับโลกมาหลายคน แต่ผมไม่เคยเจอศิลปินคนไหนที่พูดขอบคุณในทุกภาคส่วนแบบคุณเลยแพทริก
เฮ้ยมันต้อง
คุณเป็นเด็กที่โคตรน่ารักเลย
มันต้องอยู่แล้ว มันต้องอยู่แล้วเพราะว่าเพราะว่ามีงานแบบนี้เนี่ยคือไม่มีทุกคนก็คือไม่มีเราในวันนี้ไม่มีเราที่แบบว่ายืนอยู่ตรงนี้ไม่มีงานนี้นะครับเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนนะครับ
ปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ
แล้วก็ สุดท้ายก็คือเอ่ออยากจะขอบคุณตัวเองครับผมเอ้ยเพราะว่าแบบคือเวลา <laughs> เวลาน้อยมากครับทุกคนในการเตรียมครั้งนี้แต่ว่าคืออยากอยากทำให้มันดีครับใช่แล้วก็เพราะว่าคือเรารู้สึกว่าทุกคนนั่งอยู่ตรงนี้คือนั่งนั่งมานานมากแล้วคือเราอยากจะ entertain ทุกคนอยากจะทำ performance ทำโชว์ทำ story ให้ทุกคนได้เห็นนะฮะใช่เพราะฉะนั้นเอ่อขอบคุณตัวเองด้วยครับผมขอบคุณครับ
ปรบมือดังให้กับน้องแพทริกหน่อยครับ ไม่แปลก ต้องขอบคุณตัวเองเพราะว่าคุณเป็นเหมือนพลังงานเป็นแสงสว่างให้กับเจ้าปลาดาวนะ แล้วก็เวลาถึงแม้จะมีน้อยแต่ความเต็มที่ของคุณ เขานั่งมาสามชั่วโมงแล้วเขายังนั่งได้อีกเยอะ ใช่ปะล่ะ